โดยคุณวาสนานาน่วมนะครับมาร่วมรายการด้วย แล้วก็พูดในรายการเรื่องใหญ่ Live Talk นะครับบอกว่ามีข้อมูลจากสายข่าวทางบ้านจันทร์ส่องหล้า ยืนยันว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับไทยช่วงสงกรานต์ตามที่คุณทักษิณประกาศเอาไว้นะคุณออมนะผู้ชม
อ๋อค่ะ
นอกจากนี้บอกว่ามีข้อมูลจากสายข่าวกระทรวงยุติธรรม ว่ามีการเตรียมทีมสำหรับเตรียมการเรื่องการกลับมาของคุณยิ่งลักษณ์โดยเฉพาะ โดยบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยประกาศนะครับว่า จะกลับมาติดคุกนะ
อืม
ซึ่งก็มองว่าไม่มีทางเลือกอื่น เนื่องจากเงื่อนไขต่างกับกรณีของคุณทักษิณเอาลองฟังหน่อยนะครับ
ทางไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นี่เขาแจ้งเตือนกันมาเลยเขาบอกว่าติดคุกคือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยประกาศพร้อมที่จะติดคุก
อุ้ยจริงเหรอ
เข้าเรือนจำเลยนะ
อยู่ในเรือนจำเลยเหรอ
ใช่เข้าเรือนจำเพราะว่าอ่ะเขาไม่มีทางเลือกอื่นอยู่แล้วเขาจะมาแบบพี่เขาก็ไม่ได้เพราะว่าอายุสุขภาพอะไรเงี้ย
อายุไม่ถึง ครับ
คือกลับมาจะใส่ปลอกคอแล้วก็ไม่ได้นะ
ไม่แล้วเรา